แลงนี้เฮ็ดแกงเขียวหวานค่ะ มีหมูเหลืออยู่นิดนึง แกงเขียวหวานทำเอง ซิมเบิ่งแล้วแซ่บอยู่ แซ่บเจ้าของนี่ล่ะวะ ผู้อื่นสิเป็นจั่งใดบุ แกงเขียวหวานทำเอง เป็นตาแซ่บบ่ น่ากินไหมคะ ได้เวลาอาหารเย็นแล้วค่ะ กินข้าวเย็นด้วยกัน เดี๋ยวสิพาเบิ่งกับข้าวมื้อนี้ว่ามีอิหยังแหน่ ห่อหมกทะเล เอามาตลาดมื้อวานนี่ค่ะ ซื้อ อันนี้แหนมครก อันนี้ก็ซื้อค่ะ ซื้อมาจากอุดร ฝากน้องเขา เขาไปในเมืองซื้อ อันนี้ก็ผักต่างๆ ผักสลัด อันนี้ปลูกเองค่ะ อันนี้มากับร้าน อันนี้เก็บอยู่บ้าน ผักติ้ว ทำเองมีอย่างเดียวคือแกงเขียวหวาน ไปค่ะ กินได้ ซิมแกงเขียวหวานจักคนไป
ยังเลย
ซิมกันนะ เป็นหยังคือบ่มีผู้ตัก
มันก็มักคันนี้เนาะ แกงเขียวหวานเขาก็บ่ปานใดอยู่แล้วอะ
เป็นไงแกงเขียวหวานแม่แซ่บบ่ แซ่บอยู่แม่นบ่
แซ่บอยู่
สิเผ็ดอีกละพี่ แม่เบิ่งทรงอยู่นี่ แสดงว่าแกงเขียวหวานอันนี้ อันพริกแกงเขียวหวานอันนี้มันเผ็ด แซ่บบ่
แซ่บอยู่ล่ะ
มะเขือซื้อนำตู้น้อย 20 บาท แต่โดนว่าสิซุปก็บ่ได้ซุปจักเทื่อ
เป็นแบบห่อหมกซุมเจ้านี่ มันมีเหลืออีหยังแน่ล่ะนี่
ปลาหมึกกับบักพร้าว
บาด
เพราะว่ากุ้งซุมนี้
อันนี้น่ะ สั่งมาแล้ว อันบ่แม่นซื้อใหม่เด้ สั่งแล้ว อัน กินบ่หมดเด้เนาะลูกเนาะ ก็เลยห่อมาซั่นเด้
มันก็ได้หลายโพด
แต่ว่าเขานี่ละมักก็หยิ่งกันกินแล้วช่วงท้ายๆ อันกุ้งก็หยิ่งกันกิน ปลาหมึก น่าก็กินก็นกจิบป่วยไง
ผู้ใดงุ่น
หมุนก็กินพ่อน่ะนี่ เขากินยำบัดนี้ไปทางซุ่ม